เช็ควันเวลาดูสดซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself แอฟล็อกคิวดูพร้อมนนกุลนนกุลชานนท์ควงแอปทักษอรประกาศวันออกอากาศซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ดูสดตอนแรก สิบแปด ธันวาคมนี้แฟนๆกรี๊ดหนักอยากดูมานานวันนี้ฝันเป็นจริง ควงแขนออกมาประกาศข่าวดีให้แฟนๆได้ทราบกันแล้วสำหรับนนกุลชานนท์สันตินธรกุล กับนางเอกสาวรุ่นที่แอปทักษอรพักสุขเจริญหลังจากซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ที่ทั้งคู่ขึ้นแท่นพระนางถึงเวลาของฤกษ์งามยามดีเตรียมลงจอให้แฟนๆได้ชมกันแล้ว ใครอยากเห็นเรื่องราวความรักของรุ่นพี่รุ่นน้องห้ามพลาด กำหนดการออกอากาศซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ถูกโพสต์ลงบน ไอ จี ของแอปและนนกุล โดยระบุว่า หารักด้วยใจเธอ Find Yourself เริ่มตอนแรกวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางวิวและออกอากาศพร้อมกันในประเทศจีน รับชมบนแพลตฟอร์มจีน ได้ที่ Tencent Video และ Youku ขณะเดียวกันแอปทักษอรก็ได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์เดียวกันของหนุ่ม นนกุลชานนท์โดยบอกว่า ขอล็อกคิวคืน สิบแปด ธันวานะคะ น้องเชนจากพี่หญิง ซึ่งเป็นชื่อของเขาและเธอในซีรีส์นั่นเอง ทำเอาแฟน ไม้ยมกที่ได้เห็นถึงกับฟินหนักมาก หารักด้วยใจเธอ Find Yourself เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์เรื่องดังของจีน เรื่องย่อกล่าวถึงชีวิตของสาวออฟฟิศในวัยเลขสาม แอปทักษอร ที่อายุอานามถึงคราวแต่งงานได้แล้ว เธอประสบความสำเร็จอย่างมากในเรื่องงาน แต่กลับอ่อนประสบการณ์ในเรื่องความรัก เพราะยังคงเฝ้านึกถึงคำสัญญาที่ให้ได้กับเพื่อนสนิทว่าจะแต่งงานด้วยกัน แต่แล้วเพื่อนชายของเธอนั้นกลับทิ้งไปแต่งงานกับคนอื่นเสียก่อน ทำให้เธอฝันสลายและเสียใจอย่างหนัก จึงชวนรุ่นน้องที่ทำงาน นนกุลชานนท์ ไปดื่มเหล้าด้วยความเมาจึงเอ่ยปากเล่นๆ ชวนรุ่นหนุ่มรุ่นน้องมาคบกันแต่เด็กหนุ่มกลับคิดจริง จนเกิดเป็นเรื่องราวความรักต่างวัยในที่ทำงานขึ้นมา